ทดสอบ สังคมใด ไร้การพัฒนา ดุจดั่งนคราขาดรากเงา สังคมใด ไร้คนเก่งและโง่เขลา ดุจดั่งเงาไร้แสงแสดงตน ท่านประธานคณะกรรมการและผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันผู้เข้าประกวดกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทย หมายเลขเจ็ด บ้านหลังเก่าที่มองมน ย่อมไม่มีคนอยากเข้าพักอาศัย แต่ถ้าบ้านหลังใหม่ หลังงามสดใส ย่อมเป็นสิ่งที่ใครๆนั้นหมายปองอยากพักพิง เสมือนกับประเทศชาติ หากขาดการพัฒนา ผู้คนอาจแห่แหนไปทำงานประเทศอื่น และพานให้หลงลืมบ้าน หากจะทำบ้านให้น่าอยู่ คนในบ้านต้องรวมตัวช่วยกัน รังสรรค์ต่อเติมบ้าน ให้ทนทานและแข็งแกร่ง ต้านแรงพายุที่โหมกระหน่ำ นำพาบ้านไปสู่ความสงบสุข การต่อเติมบ้านเสมือนการพัฒนาชาติชั้นใด หากไร้คนในบ้าน ละทิ้งการดูแล ชาติ บ้านเมือง คงยากที่จะก้าวหน้าได้ฉันนั้น วันนี้บ้านที่ชื่อว่าอาชีวศึกษาเรา ได้พลิกโฉมการพัฒนาคุณภาพ การจัดการอาชีวศึกษา เพื่อให้การผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ให้มีสมรรถนะสูง เพิ่มแรงจูงใจให้ผู้เรียนที่เข้ามาเรียนในอาชีวศึกษา ให้เป็นที่ยอมรับและมีความพร้อมต่อการแข่งขันในตลาดแรงงานได้ อีกทั้งยังประสานรู้ ประกอบคิด ประสิทธิ์สร้าง เพื่อสังคมไทยที่บริบูรณ์และพูนสุข ดังที่วิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬได้ลุกขึ้นมาสร้างสรรค์นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์อาชีวศึกษานำไปสู่การใช้ประโยชน์ได้จริงในเชิงพาณิชย์ อุตสาหกรรม และวิสาหกิจชุมชนกว่า สิบ รายการ อาทิ เครื่องเติมอากาศในน้ำ และการให้อาหารในบ่อเลี้ยงปลา พลังงานแสงอาทิตย์ พลิกฟื้นเศรษฐกิจชุมชน โดยเครื่องอบแห้งระบบฮาโลเจน ส่งเสริมการแปรรูปผลไม้ เป็นต้น สอดคล้องกับนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวในการประชุมสัมมนา ผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา ว่า เน้นการพัฒนาให้นักเรียนนักศึกษา สามารถประกอบอาชีพได้จริง และตอบโจทย์ภาคธุรกิจได้ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นับเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าที่เราชาวอาชีวศึกษาภาคภูมิ สังคมไทยพัฒนาก้าวหน้าได้โดยอาชีวศึกษา คงเป็นคำกล่าวที่ไม่เกินจริง เพราะปัจจุบันเรายังมีโครงการยกระดับคุณภาพ การจัดการอาชีวศึกษาแบบองค์รวม ด้วยจุดเน้นอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นการผลิตและพัฒนากำลังคน ให้มีศักยภาพสูง โดยทักษะแห่งอนาคต สามประการดังนี้ หนึ่ง การเพิ่มเติมทักษะโดยการเรียนรู้วิธีการใหม่ๆ สอง การพัฒนาทักษะแนวใหม่ และ สาม ทักษะที่มีความจำเป็นในอนาคต พัฒนาไปสู่การวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ และประยุกต์ทักษะให้ร่วมกับอาชีพอื่นๆได้ การสร้างรากฐานแห่งการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง ยังก่อเกิดเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เตรียมความพร้อมรับมือกับกลไกการเปลี่ยนแปลง เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญ ดังคำกล่าวของว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ว่า อาชีวะพร้อม การศึกษาพร้อม ประเทศไทยเดินหน้า ในทุกวันนี้คำว่าไร้การพัฒนา ใช้กับบ้านที่ชื่อว่าอาชีวศึกษา ไม่ได้ เพราะเราคือ อาชีวะฝีมือชน คนสร้างชาติ ที่เติมเต็มความรู้ความสามารถ กลายเป็นอัจฉริยลักษณ์นำไปสู่การใช้ได้จริงในสถานประกอบการ มีความก้าวหน้าในวิชาชีพได้อย่างทัดเทียมสมัย ดิฉันหนึ่งในผู้เรียนสายอาชีพ จึงมั่นใจ สังคมไทยพัฒนาก้าวหน้าได้ด้วยอาชีวศึกษาอย่างแน่นอน สวัสดีค่ะ